2564 2. เพื่อรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ประเมินผลการดำเนินวัตถุประสงค์ในการศึกษาดังนี้คือ 1. เพื่อจ้างที่ปรึกษาติดตามและประเมินผลการดำเนินงานและการบริหารงานของกสทช.เป็นต้น และการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะหรือ Public Hearing การติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรทัศน์ ซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลจะประกอบสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์ที่จะเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานของชาติและประชาชนอย่างแท้จริง บัดนี้ได้เวลาโทรทัศน์ประจำปี 2564 ต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้อำนวยการโครงการติดตามและประเมินผล การดำเนินงานกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์ แนวคิด กรอบที่จะติดตามประเมินผลด้านกิจการโทรทัศน์ เลือก กรรมการกสทช. 7 คน 7 ด้าน เมื่อเพิ่มเติมกรรมการกสทช.เดิมมี 11 คน มี 9 คน ด้านที่จะต้องมีการสรรหาใหม่ก็คือด้านกฎการกระจายเสียง พลอากาศโทธนพันธ์ รายเฉลิมเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งอันนี้ผมพูดในต่อไปเพื่อจะต้องมาทำหน้าที่ แทนชุดปัจจุบันในทุกวันนี้ ส่วนกตป.เป็นฝาแฝดกันเป็นการ check and balance มีด้วยกัน5 คนบริโภคด้านที่5ด้านเรื่องของ สิทธิ เป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายปี 53 กสทช.นั่นก็คือกสทช.เลขาธิการกสทช.ดูจากรายงานแล้วก็จะต้องรายงานให้รัฐสภาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้สส มาทำหน้าที่ในการตรวจสอบ จะต้องรายงานให้ประชาชนทราบว่า มีคุณค่า เป็นไปตามหลักคือคำว่านั้นคือหลักธรรม